สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง I am tik นะคะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน เป็นมื้อที่ติ๊กเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์ บ่แม่นเตรียมอุปกรณ์สิ หมายถึงว่าเตรียมเครื่องดื่มสำหรับทุกเช้าไว้ให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นคนไขมันสูง ไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ แล้วก็ไขมันดีเนี่ยบ่มี มีน้อย บ่แม่นว่าบ่มีนะคะ แต่มีน้อยนะคะ ก็เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินตัวเองนะคะ พร้อมกับกินยาของคุณหมอควบคู่ไปพร้อมนะคะ แต่ว่าติ๊กก็ไปหาหมออยู่คลินิกนะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อวันอาทิตย์ ซึ่งติ๊กเนี่ยจะต้องเตรียมแบบเนี้ยทุกอาทิตย์นะคะ ก็เป็นมาแบบนี้ประมาณ 3-4 เดือนเข้ามาแล้วนะคะ ค่าของไขมันนะคะก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าติ๊กปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะ ทุกคน แล้วก็บ่ได้งดอาหารนะคะ น้ำหนักก็ลดลงพร้อมนะคะ ปกติหนัก 61 62 นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 56 นะคะ ทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับติ๊กแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าคิดว่ามื้อหนึ่งก็เฮาจะได้บ่ต้องกินยาหมอแล้วค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะบ่มีหยังหลาย ก็อยากที่จะมาแพ็คแล้วก็มาแนะนำเมนูที่อร่อยนะคะ อร่อยแล้วก็กินได้แบบว่าทุกเช้ากินแล้วมันเฟรชอะทุกคน กินแล้วมันรู้สึกว่ามันแฮปปี้ กินแล้วมันแซ่บนะ ติ๊กเป็นคนมักกินหลายนะคะ เป็นคนกินหลาย กินแซ่บ แล้วก็กินให้มันอิ่ม แล้วถามว่ากินผลไม้ส่ำนี้มันอิ่มติ คือที่เห็นอยู่นี่นะคะ ติ๊กกินได้ทั้งหมด 7 มื้อนะคะทุกคน 7 มื้อหมายถึง 7 คาบ 7 คาบเนี่ย ไปตั้งแต่วันจันทร์จนฮอดเสาร์อาทิตย์หน้า เพราะวันอาทิตย์หน้าติ๊กก็จะมาเตรียมแบบนี้อีกนะคะ ภายในวันอาทิตย์ หรือบ่งั้นก็จะเป็นวันเสาร์ เพราะว่าอยู่ที่ว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะว่างเมื่อใด แต่ต้องบอกเลยว่าของพวกเนี้ยนะคะ มันทุกอย่างคือการลงทุนทั้งหมดเลยนะคะ บรอกโคลีนี่ติ๊กซื้อมาในโลละ 70 นะคะทุกคน ตอนแรกๆ เลยแหละโลละ 100 ลงมาเหลือโลละ 90 นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ติ๊กมีโอกาสได้ไปตลาดนะคะ ซื้อมาโลละ 70 บาท ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ประมาณ 30 บาทค่ะทุกคน แครอทนะคะ 10 บาท เพราะว่าซื้อมาหัวหนึ่งนะคะ มะเขือเทศราชินีนี่ค่ะ มะเขือเทศราชินี เห็นกะมังนี่ 20 บาทค่ะทุกคน ถูกแสนถูกนะคะ เพราะว่าหยัง ตอนนี้มะเขือเทศหรือว่าพวกผักต่างๆ นะคะ มันลงราคาค่ะ ถุงละ 10 บาท ก็เลยซื้อมาสองถุง ถูกแล้วก็ใส่ให้มันหลายๆ โลดแซ่บ อันเนี้ยบ่มี หมายถึงว่าบ่มีโทษนะคะ มีแต่ประโยชน์นะคะ มีแต่ประโยชน์ แล้วก็แอปเปิลค่ะทุกคน แอปเปิล อันนี้เป็นแอปเปิลแดงนะคะ ปกติติ๊กก็จะใช้แอปเปิลเขียว แต่ว่าบ่ได้ไปโลตัสค่ะ มันไกล บ้านติ๊กเป็นชนบทนะคะ อยู่ไกล อยู่ไกลจากตลาดหลายเติบ คันไปโลตัสนี่ก็ประมาณ 40 เกือบ 50 โล ทุกคน ค่อนข้างไกลอยู่คือกันนะคะ อะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดเนี่ยติ๊กสั่งจากเพจ สั่งมาจาก ตต. นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะถูก เฉลี่ยแล้วตกหน่วยละ 6 บาท ฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลของอะโวคาโดยี่ห้อแฮสนะคะ พันธุ์แฮสเนาะ ก็คือพฤศจิกาถึงกุมภา เราก็จะกินพันธุ์แฮสนี่นะคะ ก็กินมื้อละประมาณหนึ่งหน่วยนะคะทุกคน มันอิ่ม พอปั่นแล้วมันอยู่ได้นาน แล้วก็แซ่บพร้อม มื้อนี้ tik ซื้อส้มมาพร้อม เพราะว่ามันอยู่ในฤดูกาลส้มนะคะ มันเริ่มมีส้มแล้วเนาะทุกคน ก็เลยซื้อส้มมาพร้อมนะคะ ก็เลยว่าจะใส่ส้มพร้อม อีกอันหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเนี่ย คัพหนึ่ง แก้วหนึ่งนะคะ โยเกิร์ตแก้วหนึ่งเนี่ย tik จะใช้ประมาณสองครั้งนะคะ คือใช้มื้อนี้แล้วเราก็ปิดฝาเอายางรัดไว้เนี่ยค่ะทุกคน แล้วก็มื้ออื่นเราก็ใช้กับอีกครึ่งกระป๋องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปั่นประมาณนี้ ถามว่ากินแบบเนี้ยมันราคาค่อนข้างสูง ค่อนข้างแพงนะคะ ทุกคนบ่ต้องเอาผักนี่ก็ได้ ถ้าทุกคนคิดว่ามันแพง ทุกคนเอาผักอย่างอื่นนะคะ บางครั้ง tik ก็ไปเจอผักแคล ผักแคลถุงบักใหญ่ทุกคน ไปเดินถนนคนเดินถุงบักใหญ่ 20 บาท ไทบ้านเพิ่นปลูกเอง เพิ่นขายเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกนะคะ ก็ทั้งเหลือโตนเพิ่นนำ แล้วก็ทั้งสุขภาพเฮาพร้อม เพิ่นก็บอกว่าผักออร์แกนิกว่าซั่น จักออร์แกนิกแท้บ่แท้ แต่ว่าทุกอย่างนะคะ tik กะมาแช่เบกกิ้งโซดาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกอย่างดี อันนี้กะเบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ อันนี้ก็แช่เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาทั้งเบิดเลย ยกเว้นอันนี้ที่ปอกเปลือกนะคะ tik ก็บ่ได้ล้างได้แช่อิหยังเนาะทุกคน อันนี้กะละมังถังขยะเด้อค่ะทุกคน กะละมังเปลือกนะคะ เฮาเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้นะคะ เฮาเฮ็ดเป็นขยะเปียกนะคะ ขยะเปียก เฮาเอี่ยขยะเปียกไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เมนูง่ายๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่สุขภาพนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ทราบข่าวมาว่าโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหนี้ย้อนคนในจังหวัดเนี่ยบ่รักษาสุขภาพ มีผู้ป่วยที่ค่อนข้างหลายจังหวัดนั้น เฮ็ดให้โรงพยาบาลเป็นหนี้ ทำไมโรงพยาบาลเป็นหนี้ เพราะว่ามันมีการรักษาฟรี มีการรักษาแค่ 30 บาท ทุกคนรู้บ่ พอรักษาแค่ 30 บาทเนี่ย แล้วโรงพยาบาลเพิ่นออกให้แหม เพิ่นออกค่าใช้จ่าย เฮาออกแค่ 30 แต่เฮาเอาเงินมาเป็นกระสอบ เอายามากินเป็นกระสอบเนี่ยทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้โรงพยาบาลเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นก็ซ่อยกันรักษาสุขภาพนะคะ ก็คือการแบบนี้แหละ เริ่มต้นจากง่ายๆนะคะ เริ่มต้นจากง่ายๆ กินง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ tik เป็นคนที่เช้ามาเนี่ย คือต้องรีบไปเฮ็ดงานนะคะ รีบไปเฮ็ดงาน ก็ถือว่าบ่ได้ฟ้าวปานใด แต่ว่ามันเป็นเมนูที่ง่าย ถามว่าตื่นเช้ามาเฮาเฮ็ดแนวกินบ่ เฮาก็เฮ็ดแนวกินปกติ เฮากินปกตินะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานก็กินปกติ กินปกติเลยนะคะ บ่ได้ควบคุมอาหาร ถามว่ากินกะเพราหมูกรอบบ่ ก็กินนะคะ กะเพราหมูกรอบนี่ก็กินอยู่เรื่อยๆนะคะ กินก๋วยเตี๋ยว กินสุกี้ กินหมูกระทะนะคะ ก็กินอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอิหยังที่ มันก็ซอยในทางเลือกอีกทางหนึ่ง คือว่าเฮากินอันนี้มันก็อิ่มแหมทุกคน มันอิ่มแล้วมันก็ซอยได้ น้ำหนักลดลงจาก 61 62 ลงมาเหลือ 56 ลงมาเหลือ 56 ก็ถึกแล้ว 56 นะ กะ 4-5 โลเนาะทุกคน ลงมาเหลือ 4-5 โล tik ก็เพิ่มการออกกำลังกาย คือ tik ออกกำลังกายเนี่ย คือจะออกกำลังกายประมาณเช้า บ่แม่นตอนเช้านี่ก็มีบางมื้อที่ออกนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นตอนแลง ตอนแลงเนี่ยคือออกกำลังกายอย่างน้อยเลย 15 นาทีนะคะ อย่างหลายก็ประมาณครึ่งชั่วโมง tik จะออกแบบมื้อออกมื้อบ่ออก แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอะมันจะบ่ต่ำกว่า 3-4 เทื่ออยู่แล้วในการออกกำลังกายนะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นแบบ เห็นได้ชัดเจนว่าผอมลงนะคะ เดี๋ยวจะมาแพ็คให้เบิ่งว่าถุงหนึ่งอะ มันจะได้ปั่นหนึ่งพอดีทุกคน มันจะได้ปั่นหนึ่งพอดีเนาะ เดี๋ยวเฮาอีผ่าก่อน เฮาอีแพ็คให้เบิ่งก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันจะได้หลายปานใดเนาะ เพราะว่าส้มนี่ tik จะใส่ครึ่งหน่วยนะคะทุกคน เพราะปกติแล้ว tik ก็บ่ได้ใส่ส้มหรอก แต่ว่าแฟนเพิ่นซื้อมาค่ะทุกคน เพิ่นก็อยากให้เฮากินแบบหลากหลาย ลองใส่ส้มเบิ่งแหน่แม่มึง ห่ามันแซ่บ มันมีกากใยนะคะ แล้วบอกก่อนคือปกติ tik เป็นคนที่อาทิตย์หนึ่งจะถ่ายอยู่ดอกประมาณสองเทื่อ <laughs> นะคะทุกคน คือเป็นคนบ่ถ่ายนะ เป็นคนบ่ถ่าย เป็นคนถ่ายยาก ท้องผูกนะคะทุกคน เป็นแบบนั้น เห็นบ่คะ เม็ดมันน้อยทุกคน ส้มอันเนี้ยเนาะ เฮาก็แกะเม็ดออกจักหน่อย เพราะว่าเฮาจะได้แพ็คใส่ถุงแหมทุกคน แช่แข็ง แช่ฟรีซให้แข็งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเฮาเอามาปั่น เอามาปั่น เฮาใส่โยเกิร์ต ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ติ๊กเนี่ยเป็นคนมักกินแบบแข็งๆ นะคะทุกคน บ่มักกินแบบน้ำโจ่งโล่ง เพราะว่ามันเฮาปริมาณหลาย ถ้าเฮาใส่น้ำอีก มันคืออืดหลาย มันคือแน่นหลายนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อะโวคาโด อะโวคาโด เดี๋ยวจะปาดให้เบิ่ง อะโวคาโดนี่ก็จะใส่หน่วยหนึ่ง แต่ถ้ามันสุกหลายแนะนำนะคะทุกคน สุกหลายก็คือแนะนำว่าให้แช่ตู้เย็น ปอกแบบนี้แหละค่ะ แพ็คใส่ถุงแช่ตู้เย็น แช่ไว้แยกจากผลไม้ชนิดอื่นๆ นะคะทุกคน ใส่ถุงห่อธรรมดาค่ะทุกคน บ่ได้ใส่อิหยังหลายนะคะ ใส่ถุงห่อธรรมดา แล้ววิธีการแพ็คก็คือเฮาก็กะว่า 7 มื้อเฮากินประมาณนี้นะคะ อย่างมะเขือเทศราชินีนะคะ เราแบ่งในใจเลยว่า 7 วันนะคะ แสดงว่ามื้อหนึ่งเฮากินหลายปานใดคะทุกคน เฮาก็ใส่ลงไป มะเขือเทศราชินีนี่เป็นสดๆ นะคะ บ่ได้ลวกนะคะ บ่ได้ลวก แต่ถ้าเป็นมะเขือเทศที่มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ แน่ค่ะทุกคน อันนั้นสิผ่านน้ำร้อนหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้สารมันมาใช้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากขึ้นนะคะ อันนี้จักหน่อยนะคะ จักหน่อย ประมาณสามสี่อัน สี่ชิ้นนะคะ อันนี้อีกสองนะคะ อันนี้จักสองสามตอน มัน 7 มื้อนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะบ่พอ บักส้ม แล้วก็อะโวคาโด ปกติติ๊กก็จะ ถ้ามันอะโวคาโดมันสุกพร้อมกันหลายนะคะทุกคน ก็จะใส่เป็นหน่วยพู้นละ ใส่เป็นหน่วย บางเทื่อก็ครึ่งหน่วยนะคะ บางเทื่อก็ครึ่งหน่วย ก็จะประมาณนี้ นี่จะได้ปั่นหนึ่งทุกคนค่ะ แบบนี้จะได้ปั่นหนึ่งเลยค่ะทุกคน เห็นบ่คะ มีส้ม แอปเปิ้ล บรอกโคลี แครอท มะเขือเทศราชินี เห็นบ่คะ อันนี้จะได้หนึ่งปั่น คือหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วนะคะ รับรองว่าเฮากินแบบนี้ทุกอาทิตย์ สุขภาพเฮาดีนะคะ สุขภาพเฮาดี อันนี้คือตัวอย่างนะคะ แล้วกะติ๊กก็จะบ่เว้าหลาย เพราะว่าเว้าโดนหลายก็บ่มีคนเบิ่งนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเบิ่งนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ กะฝากขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้แน่เด้อจ้า ติ๊กจะเอา ส่วนมากก็จะเป็นชีวิตของติ๊กเองนะคะ ชีวิตครอบครัว ชีวิตในการไปเฮ็ดงานนะคะ เด็กน้อยอยู่โรงเรียน ศูนย์เด็ก การเฮ็ดงานอยู่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็พยายามที่จะหาสิ่งที่มีสาระนะคะ มาให้กับผู้ชมได้ชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ